ประเทศไทยเราเนี่ยติดกับดักรายได้ปานกลางมา สามสิบ ปีแล้ว การจะออกจากกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยต้องมี สาม ไอ I ที่ หนึ่ง คือ invest ลงทุนกับคนลงทุนกับ เอ่อ infrastructure อะไร I ที่ สอง คือ infuse คือเอาเทคโนโลยีจากภายนอกเข้ามา อันที่ สาม คือ innovate คือเราต้องมีนวัตกรรมของเราเอง
ก็ผมประสบอุบัติเหตุครับ ก็เลยต้องทำการตัดเพื่อรักษาแล้วก็ต้องใส่ขาเทียมครับ เราได้มารับโอกาสตรงนี้ครับ มันก็ถือว่าดีมาก ผมก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลย ถ้าไม่มีขาไม่มีไม่มีอุปกรณ์เทียมทุกอย่างที่ทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้เนี่ยคงใช้ชีวิตได้ลำบากและยากมากครับ
เท้าเทียมไดนามิกเนี่ยมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีหลายประการ ข้อแรกเลยก็คือ หนึ่ง น้ำหนักเบา เนื่องจากทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความ flexibility หรือความยืดหยุ่นสูง และก็มีความแข็งแรงสูง ขยับซ้ายขวาขึ้นลงได้ พอเวลาเดินแล้วก็จะมีความเหมือนธรรมชาติ ขณะที่เราจะก้าวเดินเนี่ยตัวเท้าเองเนี่ย store energy จากน้ำหนักตัวจากแรงส่งของการเดินเราเนี่ยเหมือนคันธนูนะเขาจะหยุ่นตัวไปนิดนึง แล้วเขาก็จะเด้งส่งไปเสมือนมีกล้ามเนื้อทดแทน
เราทำในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วมาตรฐานไม่เท่ากับสิ่งที่ตัวอย.เนี่ยเขาต้องการเห็นการเติมคอขวดตรงนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำงานวิจัยที่เราพยายามที่จะอ้างอิงมาตรฐาน
ก็คือตอนนั้นนะคะตรงเท้าเทียมไดนามิกจะอยู่ในช่วงที่ยังขาดข้อมูลเชิงวิชาการในการที่จะผลักดันเข้าเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ทาง ทีเซลก็เลยเข้าไปช่วยในการสนับสนุนทุนในการวิจัย แล้วก็ทำเอกสารเชิงวิชาการ เพื่อที่จะ submit ขอขึ้นทะเบียนอย.หรือว่าบัญชีนวัตกรรม แล้วก็เข้าสปสช.ค่ะ
ก็ระดมทีมวิจัยไม่ว่าจะเป็นทีมอาจารย์ทีมนิสิตปโทปเอกมาช่วยกันลุมเพื่อทำเรื่องมาตรฐานการผลิตมาตรฐานสินค้าขึ้นทะเบียนอย.อะไรต่างๆ จนมาถึงวันนี้เราก็เลยสามารถ spin off มาเป็นบริษัท สามารถที่จะ launch product ที่เกิดจากงานนวัตกรรมในประเทศ ในระหว่างทางเนี่ยเราจะทำ clinical trial โดยคุณหมอและก็ทีมอาจารย์กายอุปกรณ์ที่ศิริราชเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการองค์ความรู้ทางด้านการใช้งาน
เราเป็นสถาบันเดียวที่ผลิตนักกายอุปกรณ์ในประเทศไทย เราได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับนานาชาติ คือ ไอ เอส พี โอ ระดับสูงสุด และเรามุ่งเป้าในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม พวกกายอุปกรณ์ที่มันค่อนข้าง advance มีคุณภาพที่สูงใกล้เคียงกับคนจริงๆได้เนี่ย มันจะราคาสูงมาก
เราเก่งในการดูแลคนไข้ เรารู้ว่า mechanics ในการที่จะเดินงอเข่าวิ่งนะคะ mechanics ตรงเนี้ยมันต้องเป็นอย่างไร การดูแลคนไข้คนหนึ่ง ให้ได้เกิดผลดีในที่สุดไม่มีใครทำคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นกว่าที่ออกมาจะเป็น Product ที่เรามั่นใจเนี่ยต้องใช้เวลา ต้องเกิดเป็นความร่วมมือในการประเมินคนไทยจะได้ component หรืออุปกรณ์เสริมหรือเทียมเนี่ยที่มีคุณภาพ
ในส่วนของงานวิจัยเราก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่ก็มุ่งมั่นที่จะผลิตวัสดุ component ต่างๆ ให้มันเป็นอะไรที่มันเหมือนธรรมชาติมากที่สุด ในราคาที่คนไทยจับต้องได้
ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ เราจึงได้เพิ่มกลไก เรียกว่ากลไกพัฒนาการวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ เรียกเรียกว่า research utilization ซึ่งส่วนนี้ทางกระทรวงอว ก็มีมีงบประมาณสนับสนุนจำนวนหนึ่ง เพื่อใช้ในการทดสอบเท้าเทียมว่าสามารถใช้ได้จริงไหมนะครับ
ก็คือตอนแรกคือคนไข้เข้ามาที่แผนก แล้วเห็นกล่อง Dynamic sPace เนี่ยวางอยู่ เขาเลยบอกว่าเขาขอลอง เราก็ให้ลองเพราะว่ามันเป็นเท้าเทียมที่เราได้มาเป็นเท้าเทียมวิจัย ซึ่งเรากำลังทดสอบอยู่ว่าเออคนไข้ใส่แล้วจะเป็นยังไง
ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการการใช้ขาเทียมอะค่ะก็ต้องเตรียมความพร้อมของคนไข้ตั้งแต่แรกทั้งเรื่องกล้ามเนื้อ การไม่ยึดติดของข้อต่างๆ การเตรียมตอขาให้พร้อมเพื่อเพิ่มศักยภาพเขาประเมินเขาว่าเขามีความสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แค่ไหน เพื่อเลือกอุปกรณ์ขาเทียม อุปกรณ์ช่วย อุปกรณ์เสริมต่างๆ ให้เหมาะสมกับความสามารถกับอาชีพ กับลักษณะการใช้งาน ที่เขาจะกลับไปใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันจริง ๆ
ความต้องการของคนไข้ที่จำเป็นต้องใช้เท้า Dynamic Foot อะค่ะจริงๆมีเยอะมาก เพราะโดยปัจจุบันนี้คนไข้ตัดขาเนี่ยจากอุบัติเหตุก็เยอะมาก ซึ่งเป็นกลุ่มในช่วงวัยทำงาน ยังมี Active Lifestyle ฟังก์ชันต้องใช้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
Dynamic sPace เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็น เค สอง ขึ้นไป เค สอง คือ Functional Level ของคนไข้ ก็คือคนไข้ใส่เท้าเทียมตัวนี้สามารถที่จะเดินในพื้นที่ที่ขรุขระหรือว่าเดินในระยะไกลมากขึ้นได้ แล้วก็ทำกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นได้
เขาก็แนะนำว่าก็เป็นเท้าใหม่ของคนไทยเป็นแบรนด์ของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีเลยครับมันมีแรงส่งจากช่วงส้นแล้วก็มีแรงดันจากช่วงปลายเท้าเหมือนตัวข้อมันโยกได้ครับมันมันเอนไปซ้ายขวามันเอนได้เอนหน้าเอนหลังได้ก็ทำได้แทบทุกอย่างเหมือนคนทั่วไปเลยครับ
เส้นทางการเดินทางของนวัตกรรมไทยนะคะ กว่าที่จะผ่านมาสู่ขั้นปลายที่ทาง ทีเซลสนับสนุนได้ไม่ง่าย บทบาทของ ทีเซลในช่วงหลังนะคะ อย่างชัดเจนค่ะว่าเป็นผู้สนับสนุนนวัตกรรมขั้นปลายน้ำเพื่อออกสู่ตลาด
ตอนนี้เท้าเทียมไดนามิกนี่อยู่ในรายการบัญชีนวัตกรรม และถูกบรรจุเข้ามาเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพเรียบร้อยแล้ว เมื่อเข้ามาอยู่ในบัญชีนวัตกรรมแล้วเราจะมีการประมาณการงบประมาณการจ่ายเนี่ยสปชจ่ายให้เงินมันไม่ได้ไปไหนมันหมุนเวียนอยู่ในประเทศนี่แหละราคามันอาจจะสูงกว่ากว่าเท้าไม้กับเท้าแบบเดิมที่เราทำกันแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพชีวิตที่ประชาชนจะได้รับเนี่ยผมว่ามันคุ้มกว่ากัน
ก็คือในเชิงพาณิชย์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นนอกจากทำการตลาดในเมืองไทยแล้วเราก็ think global ด้วยก็คือไปต่างประเทศด้วยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยู่ตัวแล้วเนี่ยเราจะเอากำไรจากต่างประเทศแต่บ้านเราเนี่ยเราจะทำให้มันใกล้ต้นทุนให้มากที่สุด
ถ้าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะโดยเฉพาะเทคโนโลยีโดยเฉพาะทางการแพทย์ ซึ่งตรงนี้มันมันหลายเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี พอสมควรก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นจากเรื่องของกับดักรายได้ปานกลางได้
การที่จะพัฒนาให้ประเทศมีรายได้สูงขึ้นพ้นขีดที่เป็นรายได้ปานกลางเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะต้องได้มาจากนวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น คือต้องเกิดจากนวัตกรรมที่ประเทศไทยสามารถสร้างได้
ซึ่งย้ำอีกทีว่าคนไทยไม่ได้แพ้ใคร แต่เราจะไปถึงตรงนั้นได้ เราต้องช่วยกันเปิดใจก่อน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราสู้ต่างชาติได้แน่นอนครับ
เปลี่ยนวิธีคิดนะคะ ซึ่งกว่าเราจะผลิตออกไปนี่เราทดลองแล้วทดลองอีกนะคะ ให้กล้าที่จะใช้ของไทย ช่วยกันพัฒนา พี่เชื่อว่าเราจะไประดับโลกได้ค่ะ
เราก็ต้องสู้ต่อไปเพราะเป้าเราก็อยากสร้างนวัตกรรมอย่างนี้มาเป็นประโยชน์ต่อคน ถ้าทำได้แล้วคนที่ได้ประโยชน์สุดท้ายแล้วก็คือ ผู้พิการหรือหรือคนไข้ที่แท้จริง